ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ New Say Hello 5 นะครับของชั้นป .5 เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผม เดี๋ยวคุณครูเช็ค การ ใช้โปรแกรมนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาต เตรียมการใช้โปรแกรมนิดหนึ่งนะครับ ยังใช้ไม่ได้นะครับนะ ต้องขออภัยด้วยครับ รู้สึกคีย์บอร์ดยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเซตระบบนิดหนึ่งนะครับนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนิดหนึ่ง โอเคได้แล้วครับ เป็นอันว่านะครับวันนี้ใน Say Hello 6 นะครับ ขึ้นบทที่ 5 นะครับนะ เพราะว่าคุณครูได้ทำมาถึงบทที่ 4 เนี่ย ทำตั้งไว้จนถึงหน้าที่ 50 เนี่ยหลายวันเลยนะครับนะ เป็นเดือนเลยนะครับ วันนี้มาต่อในหน้า 51 กันนะครับนะ หน่วยที่ 5 <coughs> หรือว่าบทที่ 5 นะครับนะ ก็คือชื่อหัวเรื่องว่า what we need what we need นะครับ ตัวแดงๆนี้นะครับ ไม่ได้แปลว่า อะไร คือสิ่งที่พวกเราต้องการนะครับ แต่แปลว่าสิ่งซึ่งนะครับนะ สิ่งซึ่งพวกเราต้องการนะครับ ถ้าพวกเราต้องการอะไรนั้นต้องแต่งเป็นว่า what do we need นะครับนะ ถ้าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการหรือว่าพวกเราต้องการอะไรนี่ต้องเขียนว่า what do we need นะครับนะ แล้วใส่เครื่องหมาย question mark ถึงจะแปลว่าพวกเราต้องการอะไร นะครับ แต่ถ้า what we need เฉยๆในที่นี้ให้แปลว่าสิ่งซึ่งนะครับ ซึ่งเป็น phrase คือเป็นวลีวลีหนึ่งนะครับ ที่เอามาเขียนตั้งเป็นหัวเรื่องนะครับนะ แต่สิ่งซึ่งพวกเราต้องการ Listen and say ก็คือให้มาฟังแล้วก็พูดนะครับ ฟังจากแผ่นจากคลิปเสียงต้นฉบับนะครับ ที่เขาแนบมานะครับนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังคลิปเสียงกันเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาเรียนกัน
Unit 5. What we need.
CD Script 24 for Students Book. Activity 1. Listen and say. A. Listen, point, and repeat. Water. Air. Food.
What do we need? What do we need? We need food, fresh water, and fresh air. They are all around us. We can get them everywhere in this beautiful world.
โอเคครับโอเคครับ ฟังเสียงต้นฉบับจบลงไปแล้วนะครับ ทีนี้คุณครูจะมาแปลให้ฟังนะครับ เมื่อกี้นะครับคุณครูก็พิมพ์ให้ดูแล้วนะครับว่าถ้าเราเขียนว่า what do we need นะครับ เป็นประโยคเต็มประโยคเลยนะครับ มีทั้งกริยาช่วยคือคำว่า do นะครับ แล้วก็มีทั้งกริยาแท้นะครับ verb แท้คือคำว่า need อันนี้คือเป็นประโยคนะครับ แปลว่าพวกเราต้องการอะไรนะครับนะ What do we need? พวกเราต้องการอะไร We need food. พวกเราต้องการอาหารนะครับนะ Fresh water fresh water ในที่นี้นะครับ แปลว่าน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์ หรือน้ำเปล่าหรือน้ำจืดนะครับนะ แปลได้หลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครู เดี๋ยวมาแปลตรงนี้ดีกว่านะครับนะคำว่า fresh water <coughs> ปกติ fresh แปลว่าสดชื่นนะครับ แต่ถ้า fresh water ในที่นี่หมายถึงนะครับนะหนึ่งหมายถึงน้ำสะอาดนะครับนะครับสองน่าจะหมายถึงว่าน้ำจืดนะครับนะน้ำจืดสามหมายถึงน้ำเปล่าก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งเขาในหนังสือเล่มนี้เขาก็พูดถึงน้ำทะเลว่าเป็น fresh water เพราะฉะนั้นน้ำทะเลไม่ได้เป็นน้ำจืดนะครับ ก็เลยหมายถึงน้ำเปล่าก็ได้นะครับเพราะในหนังสือนี้ก็ใช้คำว่า fresh water นะครับ fresh ความจริงมันแปลว่าสดชื่นนะครับ คุณครูก็เลยแปลว่าน้ำสดชื่นในนี้คือน้ำสะอาดก็แล้วกันนะครับ แปลได้ 3 อย่างนะครับนะเป็นอย่างน้อย ดังนั้นเราจงมาดูในรายละเอียดกันนะครับพวกเราต้องการอาหารนะครับ ต้องการน้ำสะอาดนะครับ คุณครูใช้ว่าน้ำสะอาดก่อนก็แล้วกันนะครับ และ fresh water เห็นไหมครับ fresh แปลว่าสดชื่น อากาศที่สดชื่นก็คืออากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นนะครับนะ They are all around us. They ในที่นี้นะครับ หมายถึงอาหารน้ำและก็อากาศนะครับ ที่กล่าวมาทั้ง 3 อย่างเนี่ย เพราะว่า they นะครับสามารถที่จะแทนบุคคลสัตว์สิ่งของได้หมดนะครับ ทั้ง 3 อย่าง พวกมันนะครับอยู่รอบๆตัวเรานะครับ คุณครูก็เลยแปลให้เป็นสำนวนที่สวยงามกว่านี้ก็คือ ซึ่งอยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง We can get them everywhere นะครับ พวกเราก็สามารถที่จะใช้บริการมันนะครับ หรือว่าสามารถใช้สิ่งเหล่านี้แหละนะครับ ทั้งอาหารน้ำและก็อากาศเนี่ยได้ทุกที่เลยครับ In this beautiful world ในโลกอันสวยงามใบนี้นะครับ นะ อาหารน้ำและอากาศพวกเราก็สามารถไปใช้บริการมันได้เลยทุกที่ทั่วโลกนะครับ นี่คือแปลนะครับสำนวนตรงนี้ที่ เขาเขียนไว้สั้นๆนะครับ We need food, fresh water and fresh air. They are all around us. We can get them everywhere in this beautiful world นะครับ ลูกๆนักเรียนชั้นป .6 นะครับ พยายามตั้งใจ ฟังนะครับจาก คุณครูนะครับ จากทุกๆท่านนะครับที่สอนทั้งในสมาร์ทโฟน นะครับ เดี๋ยวนี้เรานักเรียนสามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ ด้วยการดูคลิปการสอนของอาจารย์แต่ละท่านนะครับนะ เพื่อนำเอามาเป็นความรู้นะครับลูก เพราะมีวิธีมีหนทางให้เราได้เรียนเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้นะ เรียนไปเรื่อยๆครับ ขอขอบใจนักเรียนที่เข้ามาเรียนกับครูอภินันท์เรียนไปเรื่อยๆ แล้วนักเรียนก็จะได้ทักษะนะครับในการเรียนรู้ด้วยเทคนิคการสอนของคุณครูอภินันท์คือแปลให้ทุกคำศัพท์เขียนให้ทุกประโยคที่แปลและ บอกหลักไวยากรณ์นะครับ เดี๋ยววันนั้นคุณครูอภินันท์คิดเป็นสโลแกนขึ้นมาว่าบอกทุกคำศัพท์จับมาเขียนทุกประโยคโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ต่อไปนี่ใช้สโลแกนนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองพูดใหม่อีกทีนะครับ ว่าพูดได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคโขกด้วยหลักไวยากรณ์ โอเคยังจำได้อยู่งั้นไปต่อหน้าที่52เลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.